แรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CASUAL REPLAY นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาเล่นเกมติดกระแสกันหน่อยนะครับ อย่าง Wuthering Waves นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเล่นที่แบบว่ามาแนะนำตัวละครเฉยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเกมนี้มันดูเล่นยากแปลกๆแต่ที่จริงก็คงไม่ยากเกินมือเราไปสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับตัวละครในวันนี้นะครับไม่ได้มาอวย ห้า ดาวแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมมาจะเรียกว่าอวย สี่ ดาวก็ได้นะครับ <laughs> ก็คือ เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ชื่อเขาชื่ออัลโตนะเป็นปืนธาตุลมนะครับเป็น skill ค่อนข้างช่วยเหลือหลายอย่างนะครับ ในการเอาตัวรอดอืมแต่ยิงถามว่าแรงไหมก็คงไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็พอทุกๆได้ถ่ายไปได้สำหรับใครที่ชอบเล่นแบบ safe safe นะครับ เดี๋ยวไป showcase skill กันก่อน หาตัวมอนตัวไหนดีใกล้ๆนะนี่ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้ายิงครบประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งครบ combo มันอ่ะ มันจะเปิด gauge เห็นไหมครับ เกจเนี้ยสำคัญนะครับ เราสามารถที่จะมุดเข้าไปได้โดยการกด shift ใกล้ๆประตูนะครับ เห็นไหมอ่า มันทำให้เรามีการคล่องตัวมากๆเลยนะครับ ซึ่งความแรงของอ่าตัวนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเก็บเกจข้างล่างได้มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพอเรายิงผ่านเกจนะครับ แนะนำให้ยิงผ่านเกจนะครับ มันจะเพิ่มกระสุนข้างล่าง แล้วพอเต็มแล้วเนี่ย พอเต็มแล้วเนี่ย เวลาเรามุดนะครับ เรามุดประตูเนี่ยปุ๊บ อ่า อ่า นี่ เห็นปะมันจะมีไฟรอบๆนะครับ มันคือกระสุนของเรานั่นเองนะครับ ที่จะมาเพิ่มเติมเป็น damage เพิ่มเติมให้กับเรานะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าถ้าไม่ครบก็อาจจะเบาหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้ยิงให้ครบก่อนแล้วค่อยมุดอุโมงค์ลมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทีละแบบก็แล้วกันเนาะ ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องการสัตว์ อ่า การจัดสัตว์ Echo สักเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามเล่นแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ตัวเนี้ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมมากๆ เป็นตัวสี่ดาวเนาะ เดี๋ยวก็จะมีตัวห้าดาวใหม่มาแล้วในวัน น่าจะวันที่หกนะครับ เท่าที่ดู อืม เห็นไหม ดูมันไปยิงตัวปลอมหมดเลยนะครับ อ่า skill เล็กของ skill เล็กของอัลโตนะครับ มันคือการสร้างร่างปลอมขึ้นมานะ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ บางตัวมันก็อาจจะเล็งเราก็ได้นะครับ แต่ก็ ผมเอาไปเดี่ยวกับนกคู่แดงมาแล้วนะครับ ที่มีออร่าแดงเวลร้อยกว่าๆซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ มันวิธีการเล่นของมันคือ คือนกคู่แดงอ่ะ มันจะคอยเดินตามเราช้าๆ สังเกตได้นะครับ เราแค่รักษาระยะห่าง แล้วก็เปิดตัวปลอมไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยนะ อืม ก็จะผ่านมันไปอย่างง่ายดายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายทีละ skill ดีกว่านะครับ กับเอา skill E กับ skill R ก่อนแล้วกันเนาะ เป็น skill เล็กของตัวนี้นะครับ skill เล็กนะครับ เป็นการสร้างร่างลมร่างปลอม แล้วก็อุโมงค์ลมด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ เห็นไหม เราสามารถที่จะมุดได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปิดตลอดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจอมอนเก่งๆเนาะ เปิดแล้วก็มุดหนีนะครับ มันจะเพิ่มความคล่องตัวได้เยอะมากๆเลยนะ นี่ส่วนเกจลมนะครับ เดี๋ยวไปดูคำอธิบาย skill กันดีกว่านะ เกจลมนะครับ ก็จะสร้างเกจขึ้นมา dealing ก็คือ อทำ damage เป็นลม เวลากระสุนเราผ่านเกจไปนะครับ ก็คือเพิ่มกระสุนลมนั่นแหละ เออ แล้วก็ attack increase ด้วยนะครับ มันน่าจะเป็นกระสุนลอยนะ อืม ก็คือสร้างเกจมาแล้วก็ยิงผ่านเกจนะครับ จะทำให้แรงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันค่อนข้างที่จะ
マジックはお好きかい？
อืม จะเรียกว่าอะไรคล่องตัวดีนะครับ โอ๊ย <laughs> ก็ยังโดนนะ เก็บเกจให้เต็มแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นวนๆแบบนี้ แล้วก็สร้างร่างปลอมอะไรแบบนี้ มันก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย ส่วนอันตินะครับ กดลองกดอันติดู นี่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะใช้ผสมกันแบบนี้ ก็พยายาม
マジックはお好きかい？
เอ่อ ใช้หลังเกตนะครับ เวลาเปิดอันติแล้ว ซึ่งมันอาจจะควบคุมยากตอนเจอบอสสักหน่อยนะ แต่ก็แนะนำครับ มันเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆ ถ้าเข้าใจมันนะครับ เรียกว่าเป็นตัว safe ดีกว่า safe play นะครับ ไม่ได้แบบต้องไปนัวใส่อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยของในการปั้นตัวละครสักหน่อยหนึ่งเนาะ ผมก็ว่ามันเล่นง่ายดีนะ อืม สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ใครอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่แรงก็ได้นะ แต่ก็ผมก็คิดว่ามันเล่นแบบปลอดภัยอ่ะ เออ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองปั้นตัวนี้มาเล่นดูกันได้นะ เออ วันนี้ผมเปลี่ยนเมาส์ใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้มีเสียงกดแบบดังหรือเปล่านะ ถ้ามีก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสัตว์ Echo เนี่ย เท่าที่ผมลองมาเนี่ย ผมคิดว่าตัวนกเขียวจะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ รู้สึกว่าตัวอื่นมัน มันก็ใช้ได้นะครับ มันก็มี damage แต่ว่าด้วยความที่นกเขียวมันทำให้เราคล่องตัวมากขึ้น อ่ะ สมมุติว่าผมตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปิดเกต อย่างเงี้ยครับ เก็บอันนี้ก่อนใช่ไหม อืม แล้วมันใช้คู่ตอนที่ผมมุดลมได้เลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ง่ายเลยนะครับ ก็คือเปิดเกต อ่า เก็บเกตก่อน แล้วก็เปิดเกตลม แล้วก็มุด แล้วก็ใช้นกต่อเลย อารมณ์ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นตัวอะไรที่คล่องตัวมากๆ แล้วทุกอย่างของ ของ skill ที่จัดไว้อะ อ่า ตัว Echo นะครับ มันสามารถที่จะใช้ได้เกือบทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เออ หลบรักษาระยะห่างอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่านกเขียวน่าจะเหมาะมากที่สุดแล้วนะครับ โดนไหมน่ะ อ๋อ แล้วถ้าเราหลบเคาน์เตอร์ได้นะครับ อ่า เรา dodge เรา dodge ทันไม่ใช่เคาน์เตอร์ มันจะเปิดเกจลมอัตโนมัติหนึ่งเกจเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ dash หนีแบบมุดเกจลมวิ่งหนีไปเลยก็ได้นะครับ เรากดเห็นไหม มันจะเป็น damage เติมกันพอดีเลยนะครับ อ๋อ ไม่ทันนะ ไม่ทันใน ไม่มองไม่เห็นนะ อืม เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมยังไม่มีอาวุธทองเลยนะ มีผมมีแต่อาวุธม่วง <laughs> ก็เล่นมาจนเวล สามสิบหก แล้วนะครับ จะ สามสิบเจ็ด แล้ว ถ้าใครที่เล่นอยู่ก็ มาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันเนาะ จริงๆผมมีตัวไหนผมก็ปั้นหมดนั่นแหละ <laughs> รู้สึกว่าชอบตัวไหนเออตัวไหนเล่นมันเข้ามือปุ๊บผมปั้นเลย ผมไม่ได้สนเมตาอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะคิดว่า เล่นเกมอะเล่นให้สนุกก็ก็ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้อง ไม่ได้เล่นแข่งกับใครอยู่แล้วเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าซีเรียสเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ เรื่องว่าเอ้ย damage ไม่แรงอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็ ถ้าอันไหนเข้ามือเล่นแบบไม่ตายบ่อย <laughs> ก็ตัวนั้นแหละนะครับ เอาคลิกที่ตัวที่แบบเออเราคลิกตัวที่สนุกอ่ะมันก็โอเคนะครับมันก็ทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นอืม ถ้าแบบเรา ไปเล่นตามคนอื่นเอ้ย damage ไม่ถึงอะไรเงี้ยผมมองอ่าสำหรับตัวผมผมมองว่ามัน เกมมันก็อยู่ในรูปแบบเดียวกันอะมันก็เหมือนพอเรามีแล้ว มันก็แรงเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราเล่นเกมสนุกไหม อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ เอ่อ ก็ ถามว่าตู้ใหม่มากดไหมกดครับกด <laughs> ถ้าตัวสวยตัวแบบตัวหล่อตัวน่ารักก็ผมก็กดครับปกติแต่ไม่ได้แบบ ต้องปั้นต้องอวยอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> ก็ แค่ชอบแบบเออตัวละครมันดูเท่ดีเนาะดูดีไซน์เออดีอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะกดมาไว้ แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าใครที่แบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้วแบบเล่นเล่นง่ายๆเล่นสนุก ผมว่าตัวนี้ก็สนุกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับก็ลองไปจับมาดูกันเนาะ สำหรับอัลโต แห่ง Wuthering Waves นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาพูดคุยกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ CASUAL REPLAY ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ